เมนูวันนี้ตำหอยแครงกุ้งสะดุ้งใส่บะแตงเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า บ่ว่าเหนือกลางอีสานใต้ต่างประเทศต่างแดน ป้าเมย์กินแซ่บขอสวัสดีเจ้า ปะนี้ปะกับป้าเมย์มาแล้วเจ้า ป้าเมย์จะจวนมากิ๋นอะหยังเจ้าวันนี้ นี่เลยจ้า จ้ะ ตำหอยแครงกุ้งสะดุ้งใส่บะแตงเจ้า แซ่บๆ ลำๆ เลยเจ้า มาเน้อ มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ก่อนติดตามรับชมอย่าลืมเน้อ กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ หื้อป้าเมย์ตวยเน้อเจ้า มา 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 มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า แซ่บๆ จวดจ๊าดฟาดบึ้มคือเก่าจ้ะ มา กำแรกแหกหมาน ตึงกุ้งตึงหอยเจ้า มา มาเลยหันก่อ ตึงกุ้งตึงหอย ใส่เม็ดกระถิน ผักกับผักแกล้มก็มีนี่เจ้า ผักคอดแล้วก็ผักขา นี่ว่าอาเจ้า แค่นั้นก็มีขนมเส้นค่ะ อื้อหือ แซ่บ จวดจ๊าดคือเก่า หอยแครงจ้ะ หอยแครงใส่กุ้งลวกสะดุ้งเนาะ ใส่เม็ดกระถิน ลำ
Oh, come on.
ขนมเส้น ขออนุญาตไว้ตังนอกเนาะ จ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ เลย เนาะ หอยแครง กุ้ง หอยแครงเจ้า ใส่แตงตวย เหมือนเดิมจ้ะ ทำคลิปอยู่นอกบ้าน เสียงดัง เสียงรอบข้างเหมือนเดิมเนาะ ขอสุมาอภัยตวยเน่อเจ้า ถ้ามีเสียงหยังรบกวนเนาะ มา ร่วง หอยแครงโลนึ่งเจ้า หั้นก่อ เผ็ด กุ้ง จวดขนาด มีเม็ดกระถินด้วยนะ ว้า เผ็ด สักกำบ่ เหมาะนะ น้ำต๋าเริ่มไหลแล้ว เผ็ดแล้วจ้ะ <coughs> น้ำต๋าเริ่มไหลละ หอยแครง โบเบ้
Oh, you're so funny.
เผ็ดจ้ะ อิ่มละ อิ่มแล้วจ้ะ ป้าเมย์อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณเน้อเจ้า ตี้ผ่อจ๋นจบคลิป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆเม้นต์ ทุกๆไลก์ ทุกๆการติดตาม เดี๋ยวป้าเมย์จะรีบตวยไปหาเน้อเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า บ๊ายบาย